เวลาเราเห็นกราฟเนี่ย เรามองไปที่กราฟเลยเนี่ย ตุ้ม เราเห็นอะไรครับ เราเห็นแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียน และแท่งเทียนมันประกอบไปด้วยอะไรครับ แท่งเทียนเนี่ยมันประกอบไปด้วยเนื้อเทียนกับไส้เทียนสองอย่างนะครับ เนื้อเทียนกับไส้เทียนสองอย่าง เนื้อเทียนคืออะไร เนื้อเทียนก็คือตรงที่มันอ้วนๆอยู่เนี่ยนะครับ ในแท่งของมัน ไส้ก็คือตรงที่มันผอมๆเนี่ยอยู่ในแท่งของมันนะครับ ในแต่ละแท่งจะมีไส้เทียนกับเนื้อเทียนอยู่ เห็นไหมครับ ซึ่งเนื้อเทียนเหล่านี้ที่จบไปแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าแนวรับและแนวต้านนะครับ แนวต้านคือเนื้อเทียนที่อยู่ข้างบนนับจากราคาปัจจุบัน แนวรับคือเนื้อเทียนที่อยู่ด้านล่างนับจากราคาปัจจุบัน เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่จะชอบไป sell ที่ต้านไป buy ที่รับ เพราะคิดว่าแท่งนี้นะครับ นี่ นี่ผมให้ดูนะครับ ผม ผมให้ดูเล่นๆแล้วกันนะฮะ นี่นะฮะปึ๊บ นี่ เห็นไหมฮะ ข้างบนนี้อยาก sell ไหมครับ ถ้า sell มาตั้งแต่ตรงนี้ลงถึงตรงนี้ โอ้โห รวยแล้ว ใจมันก็จะเห็นกราฟชุดนี้ว่า เฮ้ย กราฟชุดนี้น่า sell จังเลย น่า sell จังเลย น่า sell จังเลยนะครับ อยู่อย่างนั้นนะครับ คุณก็จะคิดอยู่แค่นั้นนะครับ หลังจากนั้นมันดึงกลับมา คุณ follow sell อยู่ข้างล่างนี้ พอคุณอยาก sell จัด คุณจะโดน follow sell อยู่ตรงนี้ พอมันขึ้นมาอีกปั๊บ มันสร้างแนวต้านใหม่ให้ต่ำลงมาเห็นยัง จากตอนแรก ถ้าได้ sell ตรงนี้คงดี รอมา sell limit ตรงนี้ sell limit ตรงนี้ sell limit ตรงนี้ ไม่ได้สักที มันยกตัวขึ้นมา sell เลยแล้วกัน มันสร้างเป็นต้านใหม่อยู่ตรงนี้ ทำให้มีแนวต้านใหม่ที่อยู่ต่ำกว่าต้านเก่าเสมอ เพราะฉะนั้นตลาดมีหน้าที่สร้างแนวต้านให้ต่ำลง และแนวรับให้สูงขึ้น เพื่อให้เรา sell ต่ำลงและ buy สูงขึ้น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมอยู่ดีๆ แล้วอุตส่าห์ sell ข้างบน แต่มันไปอยู่ข้างล่าง แล้วอุตส่าห์ buy ข้างล่าง แล้วทำไมมันไปอยู่ข้างบนนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ พอเราเลื่อนมาปั๊บนะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันยกตัวขึ้นนะฮะ พวกเนี้ยที่มันเป็นตอนแรกเรา follow sell ตรงนี้ มันกดต่ำลงไปอีก โดนลาก ตรงนี้เป็นต้าน sell ใหม่ sell ใหม่ แล้วตรงนี้เป็นต้านอีก sell อีก ราคายกขึ้นมาครับ คุณก็ sell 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 ที่ต้าน sell ที่ต้านนี้เนี่ยฮะ คุณคิดดูกี่ชั่วโมง คุณ follow sell แท่งนี้นับเป็นหนึ่งนะครับ ต่อไปนับต่อครับ คุณรอคอยมาตั้งแต่แท่งนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เกือบหนึ่งวันเต็มนะครับ ที่คุณรอ นะครับ การที่คุณจะได้ sell เพราะฉะนั้นพอคุณเห็นมันทิ้งตรงนี้คุณรีบ follow sell เพราะคุณคิดว่ามันจะ break out นะครับ แต่ราคามันลงมาไม่โดนรับไงนะฮะหลังจากนั้นมันยกขึ้น แล้วคุณก็ได้กำไร ไม่ฮะ คุณขาดทุนเพราะมันยกขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ sell อีก โอเค มันก็ลงมาให้คุณครับ คุณก็กำไรนิดหน่อย เพราะคุณมีไม้ sell อยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นมันดันขึ้นมาชนต้านที่มันสร้างขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับ และหลังจากนั้นมันก็มาชนต้านที่มันสร้างขึ้นมาใหม่ที่มันต่ำลง แล้วมันก็เบรกขึ้นไปเลยเห็นไหมครับ มันก็เบรกขึ้นไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ sell ทุกคนก็โดนลากนะครับ เพราะว่าคุณไม่สามารถอ่าน priceaction ออก เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเข้าสู่ สี่ กฎเหล็กของเรานะครับ พื้นฐานที่สุดนะครับ สี่ กฎเหล็กห้ามทำไม่ทำแล้วจะปลอดภัยขึ้น ข้อ หนึ่ง ห้าม sell ที่แนวต้าน ก็คือตรงนี้ครับ แนวต้านอย่างเงี้ยอย่าไป sell นะครับ ห้าม buy ที่แนวรับ ก็เช่นตรงนี้ครับ มีแนวรับอยู่อย่าไป buy ห้าม follow buy คือขณะที่มันกำลังขึ้นเนี่ยอย่าไปกด buy เพราะมันดึงกลับเดี๋ยวคุณจะซวย ห้าม follow sell ก็คือเช่นแท่งนี้มันทิ้งลงมาหนักมาก คุณไป follow sell มันดึงกลับคุณก็โดนลากนะครับสี่กฎเหล็กห้ามทำเด็ดขาดไม่ทำแล้วจะปลอดภัยขึ้นนั่นคือ หนึ่ง ห้าม buy ที่แนวต้าน สอง ห้าม sell ที่แนวรับ สาม ห้าม follow buy และ สี่ ห้าม follow sell และห้าม buy ห้าม sell ที่แนวรับแนวต้านทั้งหมด เข้าใจไหมครับ เข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าจุดกลับตัวไม่เคยเกิดขึ้นที่แนวรับแนวต้านแม้แต่ครั้งเดียว ขีดเส้นใต้ ยี่สิบ เส้น ไฮไลท์ไว้เลยคำนี้ จุดกลับตัวไม่เคยเกิดขึ้นที่แนวรับแนวต้าน ชนรับต้องผ่าน ชนต้านต้องผ่าน ตอนมันกลับตัวมันสร้างแนวรับแนวต้านใหม่ ไม่เคยไปสร้างที่ต้านที่รับเดิม เพราะฉะนั้นไม่งั้นมันก็ง่ายสิ คุณก็รู้สิ คนทั้งโลกก็กำไรแล้วสิ มันกลับตัวคุณรู้ตัวเหรอ ไม่รู้นะครับ แต่เรารู้ไหมทฤษฎีเราเรารู้นะฮะ เมื่อวันศุกร์เราพูดตลอดเวลาตั้งแต่สี่ทุ่มเลย ห้าม sell ย่อตัว buy เพราะมันมีสิทธิ์เบรกได้ทุกเมื่อ ที่ผมบอกว่าห้าม sell เด็ดขาด buy ได้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าคุณ sell นะครับ ถ้าคุณ sell นะครับ มันเบรกเมื่อไหร่จะซวย แล้ววันศุกร์มันก็เอาจริงครับ มันขึ้นไปถึง สองพันเจ็ดร้อย เลยนะครับ ซึ่งทำให้เรานะครับ มีออเดอร์นะครับ ของพอร์ตใหญ่เรานะฮะ นี่ฮะ ออเดอร์ของพอร์ตใหญ่เรานะฮะ ถือห่างกันนะฮะ อ้าวมันไม่มาให้ผมอะโอเค ออเดอร์พอร์ตใหญ่เรานะครับ ตอนนี้เราเลยได้ไม้ sell ลงมานะครับ ที่ราคา สองศูนย์ศูนย์ห้าจุดเก้าสามสาม ส่วนไม้ buy เก่านะครับ เราก็มีอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าสองจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ล็อกไว้ที่ ห้าร้อย หลอตนะครับ ห่างกัน ห้าพันสามร้อยแปดสิบสาม จุดได้เลยตอนนี้ นะครับ และตอนนี้เนี่ย พอมันห่างกันขนาดนี้เนี่ย เรา scalping ตรงกลางยังไงเราก็ชนะ เพราะพอร์ตนี้เป็นพอร์ตอมตะไปแล้วนะครับ floating profit เราตอนนี้ สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐ พูดง่ายๆว่าตอนนี้มีเงินเกือบร้อยล้านที่เราล็อกเอาไว้แล้วเนี่ย เราจะเอาไปเทรดเท่าไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นพอร์ตนี้มันเทรดยังไงมันก็ชนะ พยายามสร้างความเสี่ยงแล้วมาแก้ปัญหาให้พวกคุณดูกี่ทีมันก็ชนะ เบื่อ เบื่อแล้วนะครับ เลยขอมาเทรดพอร์ต สามพัน บ้างดีกว่านะครับ นี่ฮะ ไปเทรดพอร์ต สามพัน บ้างดีกว่านะครับ เพราะว่าพอร์ต สามพัน เนี่ยนะฮะ เป็นพอร์ต sorry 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 พอร์ต สามพัน เนี่ยนะฮะ เป็นพอร์ตที่ เนี่ยฮะ ราคากดตัวลงมานะครับปึ๊บ ผมขออนุญาตนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม ก่อนนะครับ แล้วก็ buy นะครับ หนึ่งทีไปก่อน ปั้ง อ่ะ โอเค ผมออกไม้สองไปแล้วนะครับ ของวันนี้ อ่ะ โอเค นะฮะ สี่กฎเหล็กห้ามทำเด็ดขาด ไม่ทำแล้วจะปลอดภัยขึ้นนะครับ ก็คือห้าม buy ที่แนวต้าน ห้าม sell ที่แนวรับ ห้าม follow buy ห้าม follow sell ห้ามออกออเดอร์ที่แนวรับแนวต้านนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าจุดกลับตัวไม่เคยเกิดขึ้นที่แนวรับหรือแนวต้านแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ โอเค